บ้าง เอ เอฟ จะกลับมา
รู้พร้อมทุกคน
อ่ะ
จริงเซอร์ไพรส์มากรู้พร้อมทุกคน เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ จะเห็นแบบในตามโซเชียลเนาะเขาจะเริ่มแบบว่าเหมือนตัดคลิปออกมาแชร์ ตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีเขามีแบบคลิปที่แบบแชร์เริ่มแชร์กันเยอะ ใช่ร้องเพลงแต่ละรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนแบบว่าวันที่เขาแถลงข่าวกันอ่ะพี่นี้ก็ไม่ได้ไปงานหรอกแต่ว่า แต่ว่ารับรู้มาว่าเฮ้ยจะมี เอ เอฟ กลับมาก็ดีใจดีใจแทนแทนน้องๆทุกคนในยุคนี้ด้วยเนาะและและและจะได้กลับมารู้จัก เอ เอฟ อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าสมัยเนี้ยถ้าเกิดพูดคำว่า เอ เอฟ เด็ก ๆ ไม่รู้จักแล้ว เด็ก ๆ แบบพี่คืออะไรหนูหนูไม่รู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เออก็ดี
ต้อง gen ไหนต้อง gen ไหนที่รู้จัก
ต้อง gen ต้องเอาพูดเลยนะ
ต้อง gen เออ gen ไหนเออ
gen เรา <laughs> gen เรา gen เราค่ะ
จริงๆพอเราตัดคลิปมาเราเห็นเราเป็นยังไงบ้างณตอนนั้น
เอาตรงๆ ตรงตรงๆเลยนะ
อ่า
เอ่อ
ใคร
อายไลเนอร์หรือว่าหรือว่าสีอายแชโดว์สีฟ้าไม่ได้เหมาะกับทุกคน
อ่า
สีม่วงก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคนเลยอย่างเงี้ยมันมันเหมือนตอกย้ำแต่ว่าสิ่งที่เราได้เห็นนะคะคือคือเสน่ห์ของเวทีประกวดแหละ คือเพราะฉะนั้นอ่ะในยุคนี้ก็มีน้องๆที่มีความสามารถเยอะแยะมากมายทั้งเต้นได้ร้องได้อะไรเงี้ยก็เลยอยากแบบเฮ้ยถ้าเกิดมีเวทีแบบนี้ขึ้นมาก็เป็นอะไรที่รองรับน้องๆในในยุคนี้ที่มีความสามารถอะค่ะได้กลับมาประกวดอีกครั้งหนึ่ง
จริงๆเขาเขามาถามไหมพี่นี้ประกวดจริงหรือเปล่าพี่นี้เป็นแชมป์ เอ เอฟ จริงไหม
หลายคนถามเพราะว่าจำหน้าเราไม่ได้ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ยุคผมสั้นน่ะเนาะตอนนั้น
ใช่แล้วคนก็บอกว่าพี่ทำไมพี่ร้องเพลงได้แล้วพี่ร้องเพลงดี ก็เลยบอกหนูพี่เป็น เอ เอฟ อะไรอย่างเงี้ยพี่เป็นแชมป์เขาบอกว่าแชมป์หนูเข้าใจ
พี่แชมป์
เอ เอฟ คืออะไรอ่า
เออ
วันนี้ได้รู้จักแล้วจ้า
เออเราคิดว่าการกลับมาครั้งนี้มันจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเมื่อก่อนมันจะดูตื่นเต้นเพราะมันมีกล้องยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่แต่แต่พี่นี้ว่าเสน่ห์ของ เอ เอฟ อะมันคือการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยแหละค่ะที่คนจะได้เห็นหมดเนาะว่าว่าเป็นยังไงแต่ว่าก็ต้องดูว่ามาในรูปแบบไหนอยู่อยู่ในช่องทางอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่คนจะเข้าถึงได้มากน้อยแค่ไหนอืม
อย่างตอนนั้นมันให้อะไรกับเรามั้งนอกจากให้เราเป็นแชมป์
หูเยอะนะให้แบบเพราะว่าเอ่อการเรียนร้องเพลงในยุคของในในยุคของซานิอ่ะเป็นการเรียนร้องเพลงที่ราคาสูงมากเรียนเต้นก็ราคาสูงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งการเข้าไปในบ้านอ่ะก็เหมือนเราได้ได้มีโอกาสได้เรียนแล้วก็ได้ประกวดไปด้วยได้เหมือนแบบทดลองใช้ทดลองทำงานไปเลยในตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
คิดว่าพี่ซันนี่ว่ามันมาครั้งนี้มันจะเป็นรูปแบบ
พี่นี้ว่าพี่นี้ว่าถ้าเกิดเขาทิ้ง ไม่รู้ผู้ใหญ่จะยังไงนะแต่ไม่อยากให้ทิ้งเสน่ห์ความเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงไปเพราะเรารู้สึกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงมันเป็นอะไรที่น่ารักแล้วในยุคนี้มันดูผ่านมือถือได้เนาะไม่ต้องอยู่บ้านตลอดเออก็ดูก็เพลินๆก็เปิดดูไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
เออ คิดว่ามันจะดุเดือดเพิ่มขึ้นไหมพี่นิดว่าเด็กทุกวันนี้เก่งมาก
แน่นอนพี่นี้คิดว่าดุเดือดเพิ่มขึ้นเพราะว่าในในยุคสมัยก่อนอะเวลากว่าเราจะร้องเพลงอะไรได้เพลงนึงต้องไปแกะตามตามที่ต่างๆแบบว่าต้องไปดูว่าศิลปินคนนี้เป็นยังไงเปิดกว่าจะกว่าจะเจอแต่ณปัจจุบันนี้เขามีตัวอย่างให้เห็นหมดแล้วก็ฝึกได้เองด้วยเพราะฉะนั้นอาจจะดุเดือดขึ้นเก่งขึ้นทันสมัยขึ้น
เราจะได้เห็นช็อตลากกระเป๋าเพลงดนตรีที่หลอนหู
ควรมี ควรมีแล้วก็ไปอยู่หน้าปากเหวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเออให้ให้แฟนคลับด่าเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็โหวตไปเยอะนะทำไมยังออกมายืนอะไรอย่างเงี้ยเออ
อยากจะมีอะไรแบบบอกก่อนน้อง น้องๆก่อนที่จะมา
คนที่เตรียมตัวไหม
ค่ะก็ฝากเอ่อฝากน้องๆแล้วกันว่าเต็มที่เป็นตัวเองให้ได้มากที่สุดแล้วก็เชื่อว่าน้องยุคนี้เก่งอยู่แล้วพี่คงไม่สามารถสอนอะไรน้องน้องยุคนี้ได้แล้วแค่บอกว่าให้เป็นตัวเองแล้วก็มีความสุขกับการทำงานให้เต็มที่ค่ะ
อันนี้แอบมีจะมีลุ้นไหมบอกว่ารวมตัวรุ่นพี่ เอ เอฟ อะไรเงี้ย comeback
เขาอะพูดกันหลายรอบแล้วเรื่องนี้ว่าจะรวมตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้ค่ะ
พี่นี่ถามอีกหนึ่งเรื่องตอนนี้มีกระแสที่เกี่ยวกับอ่านักร้อง
จ้ะ
เอ เอฟ โดนทวงตังกันนู่นนี่นั่นอะไรนี้เราเห็นไหมพี่
อืม อ่า เห็นค่ะเห็นเห็นเห็นอยู่
หลายคนก็เลยเป็นห่วงว่าเราเคยมีดีลนั้นไหม
เราเป็น เราอยู่ในดีลนั้นไหม
เราเราเราโดนทวงบ้างไหมคะ
เราเคยโดน
โดนยืมไหม
อ๋
โดนยืมไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ ตอนตอนที่เราถามว่าเช่นเขาพิมพ์มาถามว่าเออมีมีสักห้าร้อยไหมล่ะ
อ่า
เราก็เลยถามเขากลับเหมือนกันมีสักสองร้อยไหมล่ะ
ว่า <laughs>
เขาไม่มีใครกล้ายืมเนาะเอาจริงๆอ่ะคือทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าแต่ละคนทำงานกันหนักพอสมควรนะคะก็ ส่วนใหญ่แล้วเพื่อนสนิทก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมายืมเออไม่ไม่ไม่มีใครยืมกันทุกคนก็ไปดิ้นรนสู้ชีวิตทำงานของตัวเองหมดค่ะ
แต่เรารู้ถึงนักร้องคนนั้นไหมครับว่าเป็นใครอะไรยังไง
ทราบค่ะทราบเป็นเป็นรุ่นน้องเรานี่แหละเป็นรุ่นน้องเรานี่แหละแต่ว่าแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าในกระบวนการการเคลียร์ของเขาอ่ะมันลงตัวมากน้อยแค่ไหนก็ก็คงต้องปล่อยให้เป็นให้เป็นเรื่องของเขาเนาะเพราะตอนเขายืมหรือว่าเขามีการทวงกันอ่ะเราก็ไม่รู้รายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คนนั้นไม่ได้มีดีลมาหาเราใช่ไหม
ไม่มีค่ะไม่มีใครกล้าค่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาคงไม่รู้จะพิมพ์มาตอนไหนดีอะไรอย่างเงี้ยพี่นี้มีหรือเปล่าว่าช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆมีคนมายืมเราไหมครับ
เคยมีเคยมีแต่ว่าแต่ว่า เวลาเวลาซานีให้อ่ะเวลาตัดใจให้ก็คือให้เลยเช่นให้ได้เท่านี้ก็คือจะก็คือจะไม่จะจะไม่คิดว่ายืมนะต้องเหมือนแบบ
ช่วย
ช่วยอ่ะเรียกอย่างนี้ดีกว่าจะได้จะได้ไม่ทุกข์ใจจะได้ไม่ต้องแบบแบบเหนื่อยใจตอนไปทวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัดใจว่าให้เลย
แต่จริงๆในในภาพลักษณ์ข้างนอกเราเป็นคนที่เหมือนกล้าชนแต่ว่าถ้าทวงหนี้จริงๆเราก็
ไม่กล้าทวงนะเหมือนเหมือนเราก็ไม่รู้คือเรารู้ว่าเขาลำบากแหละแต่ถ้าวันที่เราลำบากจริงๆอ่ะเราคงแบบเราคงจะต้องทวงแต่ไม่รู้ว่าเราจะทวงด้วยวิธีไหนเหมือนกัน ก็เลยนั่นแหละเลยตัดใจว่าถ้าจะให้ก็คือให้เลยสมมุติว่าให้ได้เท่านี้สมมุติเขาขอยืมสักสองหมื่นแต่เราบอกว่าอ่ะ
หมื่นเก้า
ให้ได้หนึ่งหมื่นให้ให้ได้หมื่นเก้าเลยเหรอ
ก็เลยเหรอ
ยืมยืมบ้างได้ไหมอ่ะ <laughs> สมมุติเราให้ได้หมื่นหนึ่งเงี้ยก็บอกว่าให้เลยนะแล้วก็ไม่ไม่ไม่ต้องมาไม่ต้องมายืมกันอะไรเงี้ยพอเราให้เขาอ่ะอีกครั้งต่อไปเขาก็ไม่กล้าแล้วนะเขาก็เขา
เออ
อืม
ก็รู้สึกว่าเราให้แล้ว
คือก็ใช้วิธีนี้ดีกว่า
ใช่ค่ะดีกว่าถ้า
แสดงว่า
save ความรู้สึกตัวเองด้วย
ใช่ใช่
อย่างวิธีนี้มันเหมือนมันเขาเรียกว่าจะ ตัดตัด
เรื่อง
ถนอมน้ำใจ
เออตัดไฟแต่ต้นลมเลยไหมหรือถนอมน้ำใจอะไรให้มันจบไป
ให้มันจบ
คือจริงๆเราต้องตัดลมแต่ต้นไฟนะเพราะว่าไฟกำลังลามทุ่งแล้วเราต้อง
เลย
มันจะลามมาบ้านเรา
รีบตัดเออมันจะลามมาบ้านเราเราก็ให้เลยฉันให้เลย
แล้วมันมีกรณีที่ให้ไปเราทวงเราไม่คืนแล้วเราต้องเสียเพื่อนนะ
เออมันจะกลายเป็นเสียเพื่อนหรือเปล่า
ไม่เคยเลยอ่ะไม่เคยเลยเอ่อปกติแล้วเวลาทวงหรือคือคือไม่จำเป็นต้องทวงแต่เขาเขาคืนก่อน
อ๋อเขารู้
เออเขาคืนก่อนเหมือนเหมือนเขาก็มีมารยาทของของของคนยืมอ่ะเออเขามีมารยาทของคนยืมเขาเขาเขาคืนเราตามระบบตามระเบียบอาจจะช้าหน่อยหรือว่าอะไรก็ได้แล้วแต่แต่ว่าเราไม่ทวงอยู่แล้วอะค่ะ
อันนี้คนที่ยืมคือเพื่อนดารา
เป็นเพื่อนด้วยกันเนี่ยแหละเป็นเพื่อนกันเนี่ยแหละแต่ก็แบบ ไม่ได้ยืมเยอะอะอย่างนี้ที่พี่นีต้องบอกว่าไม่ได้ยืมยอดที่เยอะเพราะถ้าเพราะเงินส่วนใหญ่อยู่ที่แม่เนาะถ้าเกิดเราเขายืมเราเราก็ต้องยืมแม่อีกทีอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่เบิกกองกลาง
เราไม่เบิกกองกลางเราก็เอาเท่าที่เรามีแล้วก็ให้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากจะแจ้งให้ทราบไหมถ้าตอนเนี้ยเออพร้อมจะมา
ไม่ต้องมายืมฉันแล้วนะ
ถ้าจะยืมเงินฉัน <laughs> ขอยืมกลับได้ไหมล่ะตอนนี้ชีวิตลำบากไม่ไม่มากก็น้อยตอนนี้เออค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เจอกัน
เออ